สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีที่ว่า เวลาเราคอมเมนต์ Microsoft PowerPoint นะครับ แล้วเวลาเราปริ้นออกมาเนี่ย มันจะติดหน้าที่มีคอมเมนต์ออกมาด้วย ตอนนี้เราลองสร้าง คอมเมนต์ใน PowerPoint ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองพิมพ์ข้อความ มันจะมีรูปข้อความขึ้นนะครับใน PowerPoint จะเป็นรูปตัวนี้นะครับ เราจะทำการทดสอบปริ้นดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ พอตอนเราปริ้นนะครับ จะสังเกตว่า มันจะมีหน้าคอมเมนต์ขึ้นแล้วจะมี2หน้านะครับ หน้าหนึ่งเป็นหน้าที่เราต้องการอีกหน้าหนึ่งเป็นหน้าคอมเมนต์ ซึ่งถ้าเราไม่อยากได้หน้าคอมเมนต์ให้มันโผล่ขึ้นมานะครับ ให้เรามาเลือกสไลด์แบบเต็มหน้านะครับ แล้วเอาติ๊กถูกตรงว่า พิมพ์ข้อคิดเห็นออกนะครับ ถ้าเอาออกปุ๊บเวลาพิมพ์ออกไปมันก็จะไม่มีคอมเมนต์ตามมาด้วย มันจะเหลือหน้าเดียวแล้วนะครับ หรือถ้าเราอยากให้มันมีคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เราก็เข้าไปแก้ที่เดิมนะครับ แค่ติ๊กถูกตรงให้พิมพ์ข้อคิดเห็นขึ้นมา มันก็จะมีหน้าคอมเมนต์เข้ามาเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นทริคเล็กน้อยๆนะครับสำหรับ PowerPoint นะครับ หวังว่าทุกคนจะทำกันได้นะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ